อันนี้เป็นคุมโทนสีอะไรคะ
ขาวดำครับ
โอเค แต่ว่าเสื้อมีสีเขียวอยู่นะ
อันนี้ซื้อมาจาก Shopee บาทหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้คลอเซ็ตขโมยเพื่อนมา แล้วก็เสื้อ Uniqlo ค่ะ
เสื้อ Essential รองเท้ากุชชี่ครับ เสื้อก็ประมาณ สามสี่พัน
แต่งแนว วาย ทู เค Cyber ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่องทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะทำอุ้ม Ask You Ask นั่นเองนะคะ เป็น อี พี สี่ นั่นเองหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายกันมานานมากๆแล้วนะก็กลับมาแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งคำถามในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับแฟชั่นนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าอุ้มเนี่ยเป็นคนที่ไปสยามบ่อยใช่ไหม แล้วก็จะเห็นแบบแฟชั่นที่แต่ละคนแต่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ สุดๆเลยแต่ละคนแบบแอบจะอยากรู้นิดนึงว่าแบบเอ้ยเขาแต่งตัวอะไรยังไงบ้างราคานะคะเท่าไหร่นะคะบวกกับพิกัดเสื้อผ้าเองหลักๆคืออยากไปซื้อตามแต่ก่อนที่เราจะไปสยามนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะแต่งหน้ากันเนี่ยอุ้มก็ขอทาเจ้าตัวกันแดดตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะแดดแรงอุ้มจะใช้เป็น MISTINE Aqua Base Pro หรือว่ากันแดดหมวกเหลืองนั่นเองค่ะคืออุ้มมาปกติอะไม่แต่งหน้าออกจากบ้านได้นะแต่ว่าถ้าไม่ทากันแดดอะอุ้มออกจากบ้านไม่ได้จริงๆนึกออกป่าวว่าแดดประเทศไทยมันค่อนข้างรุนแรงเนอะแบบไปเรียนอย่างเงี้ยบางทีอุ้มก็ไม่แต่งหน้านะแต่ว่าอย่างน้อยก็ขอทากันแดดหน่อยพวกแสงแดดเนี่ยก็คืออันตรายมากๆเลยหลายๆคนแบบชอบบอกว่าเออแบบแค่ทากันแดดแบบไม่ต้องทาก็ได้อะไรเงี้ยคือจะบอกว่าไม่ได้เลยนะแบบอันนี้จริงๆกันแดดมันสำคัญหรือทุกคนอาจจะเคยเห็นไวรัลที่เขาแบบว่าคนขับรถด้านที่แบบว่าโดนแดดคือด้านฝั่งนี้ใช่ไหมก็จะเหี่ยวๆกับอีกด้านนึงที่แบบไม่ค่อยโดนแดดอะไรเงี้ยหน้าก็จะดูแบบปกติอยู่ไปโรงเรียนอ่ะอุ้มก็จะทากันแดดอะทุกวันเลยตอนเช้ามันจะมีเข้าแถวใช่ไหมเพราะงั้นแดดมันก็จะมีแบบส่องๆมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเออต้องคอยหลบแดดก้มหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเจอแดดมากๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเนอะมันจะมีทั้งรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างเงี้ยแล้วก็ฝ้ากระก็จะตามมาด้วยเพราะงั้นนะคะอันนี้เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะเพราะว่าอุ้มมาใช้กันแดดมงเลยของ MISTINE พร้อมบอกทุกแสงไม่ต้องกังวลเลยน้องจะเป็น feel แบบเนื้อน้ำนมอย่างนี้นี่คือมีความบางเบามากๆแล้วก็สามารถทาลงบนหน้าแบบก่อนแต่งหน้าได้เลยอุ้มอาจจะทาสองข้อนิ้วนะคะแบบที่เขาฮิตกันเลยนอกจากเขาจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกแล้วก็ พี เอ บวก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 แล้วก็เขายังมีเทคโนโลยี Solar Cut ด้วยที่ช่วยปกป้องผิวด้วยสารกันแดดที่ครอบคลุมทั้งของ ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี พร้อมกับ เอส พี เอฟ Booster นะคะที่เป็นส่วนผสมของข้าวหอมมะลิแดงที่จะช่วยลดอาการผิวแดงนะคะหลังจากที่โดนแดดจะไม่มีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยเพราะงั้นคนแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้อย่าลืมทาคอนะแล้วก็ทุกคนเคยเห็นปะรูปกันแดดอีกอันนึงอะที่เขาแบบทากันแดดแค่แบบแต่หน้าแต่แบบไม่ทาคออะไรเงี้ยหน้าคือยังแบบปกติอยู่แต่คอคือเหี่ยวไม่ไหวแล้วนี่เสร็จแล้วนะคะก็คือเนื้อบางเบามากแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะคะนี่สามารถแบบลงเครื่องสำอางต่อได้เลยนะอันนี้คืออุ้มแบบแนะนำจริงๆนะถึงแม้ว่าแบบเราจะบำรุงหน้าไปมากมายแค่ไหนจะแพงแค่ไหนก็ตามแต่นะคะแต่ไม่ทากันแดดก็คือจบเหมือนแบบเอาเงินไปเสียเปล่าๆเลยเออแล้วก็จะบอกว่าตัวกันแดด MISTINE ตัวนี้ค่ะคือเขาดังมากๆเลยนะคะในประเทศจีนก็ตอนนี้เริ่มลามมาในไทยนะคะแล้วก็ใน TikTok นี้คนรีวิวแบบแน่นสุดๆเลยแล้วก็นี่คือหาซื้อง่ายมากๆนะคะทั้ง King Power Watsons Boots EVEANDBOY หรือว่าเป็น BEAUTRIUM เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้นะคะ มาสนับสนุนแบรนด์ไทยกัน ซื้อออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกันที่ Shopee Lazada นะคะ รวมถึง TikTok Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันแถม TikTok เนี่ยก็จะมีส่งฟรีด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอุ้มก็ขอไปแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สยามนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยแฟชั่นของเด็กสยามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงที่สยามเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลองมองหากันดูนะคะ ว่าวัยรุ่นสยามเนี่ยวันนี้เขาแต่งตัวกันยังไงบ้างนั่นเองวันนี้คือมาวันอาทิตย์แล้วก็แอบรู้สึกว่าแบบเด็ก ๆ ก็คือเริ่มแบบว่าสอบเสร็จแล้วเขาก็จะยังไม่ค่อยมาเวลานี้กันแต่ว่าเราก็จะลองแบบหาหาดูก่อนเมื่อกี้เดินเดินมาแล้วก็มีแบบเจอคนสองคนอะไรเงี้ยที่แบบน่าสนใจเดี๋ยวเราจะลองแบบเดินดูอีกรอบนึงก่อนว่ามีใครบ้างนะคะ สวัสดีค่ะอยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ๋ยค่ะ ฟิลค่ะ
แต่งตัวกันน่ารักมากๆเลย อยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเลยเนี่ยแต่งตัวเป็นลุคประมาณไหนคะ
มันเป็นลุคแบบว่าคุณหนู
อืมอืม
ก็ใส่แบบว่าปลอกคอนิดหน่อย
ขอพิกัดชุดด้วยได้ไหมคะมาทั้งสองคนเลย
อันนี้ชุดจาก Lazada ค่ะ ราคาประมาณเกือบ สามร้อย กว่าบาท
อืม
ของหนูอันนี้เสื้อตัวนี้เพื่อนซื้อให้ค่ะ แล้วก็กระเป๋าซื้อจาก Shopee C H V underscore X underscore E A Y R W W P R N N ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ชุลลี่ค่ะ
อยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นแบบลุคไหนสไตล์ไหนคะเนี่ย
ไม่มีสไตล์แต่ว่าเหมือนกับแบบว่าอยากให้เป็นแบบบาไปดูบาร์บี้ก็เลยแบบว่าแต่งตัวแนวบาร์บี้
นิดนึงว่าแบบขอพิกัดชุดได้ไหมทั้งชุดเลย
อ่าอันนี้ซื้อมาเมื่อไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแชร์ว่า สามสี่ ปีแล้วค่ะ แล้วก็กระโปรงซื้อที่ตึกแดงรองเท้าก็เคสค่ะผ้าก็ซื้อที่ตึกแดงเหมือนกัน
อืมโอเคค่ะ กัด ไอ จี ด้วยได้ไหมน่ารักมาก
ก็เป็นตัวอักษรใช่ไหม C C H U N L I underscore
ๆโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ซีซีค่ะ เอวาค่ะ
อ่ะอยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นแบบลุคไหนสไตล์ไหนคะทั้งสองคนเลยน่ารักมาก
สไตล์ วาย ทู เค ผสมคาเฟ่อะค่ะ
เอ่อไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ๆโอเคไม่เป็นไรอ่ะอยากจะแบบถามนิดนึงว่าแบบขอพิกัดชุดได้ไหมแบบทั้งตัวเลยเพราะว่าแบบแอบเห็นมาแล้วแบบน่ารักมากๆเลยเผื่อใครอยากจะไปซื้อตามนี้
Matchbox แล้วก็ Matchbox ทั้งตัวเลย
ซาร่ากับสยามค่ะ
ซี เอ็กซ์ แอล พี จุด แซด ค่ะ
เอ่อ P P P X Z ศูนย์ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามก่อนว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อหมิวค่ะ
แอบเห็นเลยว่าแต่งตัวแบบชมพูมาก ไปดูบาร์บี้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ไปดูแต่ว่าอยากแต่งโทนชมพู
ชมพูแบบตะโกนมาก
ใช่ตะโกนมาก
โอเคอะอยากจะถามก่อนนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นแบบแนวไหนคะลุคอะไร
แนว street นิดนึงแต่ว่าก็ท่อนบนก็อยากให้มันเอ่อดูเป็นทางการนิดนึงค่ะเพราะว่าจะไปกินข้าวต่อ
โอเคอยากจะขอแบบพิกัดชุดด้วยได้ไหมเผื่อใครเป็นแบบ pink lover เหมือนกันอะไรเงี้ยจะซื้อตาม
ก็ส่วนใหญ่ก็คือซื้อสยามอย่างรองเท้าก็คือซาร่ากางเกงไล่ขึ้นมาก็สยามสแควร์วัน เสื้ออันนี้สั่งในเน็ตค่ะ ก็สร้อยก็สั่งในเน็ต
โอเคโอเคอยากจะขอแบบพิกัด ไอ จี ด้วยได้ไหมคะแบบน่ารักมากๆเลย
M A M I U J J นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเจดครับผม
ชื่อข้าวเจ้าครับ
ไผ่ครับ
อะอยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นแบบแฟชั่นประมาณไหนอะคะแนวที่แต่งมาในวันนี้
สไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ประมาณ oversize ครับใส่แบบว่าสบาย
ซื้ออะไรในตู้ก็ใส่เลยครับ
อะอยากจะแบบขอพิกัดชุดได้ไหมคะทั้งสามคนเลยแบบพอจะจำได้ไหมว่าแบบซื้อมาที่ไหนแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
Uniqlo ผมซื้อมาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบกางเกง Uniqlo ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
เอ่ออันนี้ Uniqlo ประมาณ เก้าร้อยครับ แล้วก็กางเกง Zara พันแปดครับ
เสื้อ Uniqlo ห้าร้อยครับกางเกง Uniqlo เหมือนกัน สองพัน แล้วก็รองเท้าน่าจะ สองพัน กว่าครับของแวน
อะอยากจะขอแบบ ไอ จี กันด้วยได้ไหมคะเพื่อแบบใครอยากจะไปแบบติดตามอะไรอย่างงี้สะดวกให้ไหมเอ่ย
ไม่สะดวก
เอ่อ K A C H A W แล้วก็จุด W
P I Y O R A T H ครับ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเปาค่ะ
ชื่อพอสครับ
อยากจะถามนิดนึงว่าแบบทั้งคู่เลยเนี่ยวันนี้เป็นแต่งเป็นแบบแนวไหนคะลุคอะไร
อ่า street ค่ะ
ก็ street ใส่ match เข้าปกติเลย
อยากจะขอพิกัดเสื้อผ้าทั้งคู่ได้ไหมคะแบบได้หมดเลยแบบเอาเท่าที่จำได้ก็ได้พวกราคาหรือว่าแบบซื้อที่ไหน
อันนี้จากในแอป SHEIN ค่ะ แล้วก็ส่วนกางเกงของเพื่อน แล้วก็รองเท้า เอ็ม แอล บี กับกระเป๋า เอ็ม แอล บี ค่ะ
นี่ก็เสื้อ Balenciaga ครับ แต่ราคาไม่แน่ใจ กางเกง streetwear หกร้อยเก้าสิบครับ แล้วก็ Jordan Travis Scott เอ่อหกหมื่นแปดพันครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอ ไอ จี นิดนึงได้ไหมคะทั้งคู่เลยแบบเปิดวาร์ปหน่อย
B A V O N I T สองตัว T สองตัวแล้วก็ขีดค่ะ
J B Q X underscore สิบหกครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแก้มค่ะ ชื่อมินค่ะ
ชื่อน่ารักมาก อยากจะถามหน่อยว่าวันนี้เนี่ยที่มาสยามเนี่ยแต่งตัวเป็นลุคไหนกันบ้างคะแบบแนวไหน
ก็ปกติแต่งแบบว่าน่ารักน่ารักแบบหวานๆค่ะ ไม่ได้แบบว่าเซ็กซี่มากเท่าไหร่
ปกติก็จะแต่งแบบว่าแล้วแต่วันนะคะแบบว่าถ้าสมมติว่าบางวันแบบว่าอยากใส่อะไรก็ใส่เลย แต่ว่าวันนี้ไม่มีชุดใส่ก็เลยต้องใส่แบบนี้
อ่ะอยากจะถามนิดนึงว่าแบบขอพิกัดชุดได้ไหมว่าแบบแต่ละคนเนี่ยไปซื้อกันมาที่ไหนบ้างราคาประมาณเท่าไหร่
อันนี้คือไปอันนี้ของน้องใช่น้องอันนี้ของน้องทั้งตัวเลย แต่ว่าอันนี้ Converse ค่ะรองเท้า Converse กระเป๋าอันนี้ซื้อที่แฟชั่นแต่ว่าจำชื่อร้านไม่ได้
ของหนูก็เสื้อของ Zara ค่ะ กางเกงก็ของเอ่อแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าก็ซื้อที่เดียวกับเพื่อนเลย เป็น match กันเลย
ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อยากจะขอแบบแจกวาร์ป ไอ จี หน่อยได้ไหม
G O N G A M dot underscore underscore
ของหนู M จุด M I N M I N underscore สี่ตัวค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ น่ารักมากเลย ตอนนี้อุ้มก็ไปถ่ายมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าวันนี้ถ่ายมาแต่แบบที่มีแดดอะไรเงี้ยแล้วคือแดดแรงมากบางคนคือลืมตาไม่ไหวแล้วรวมถึงอุ้มด้วยอะไรเงี้ยเนาะก็คือแบบแอบเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็ยังไหวเพราะอุ้มใช้ตัวนี้นะคะกันแดดหมวกเหลืองของ MISTINE Aqua Base Pro นั่นเองนะคะตัวนี้คือแบบเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเนาะก็คือพร้อมบวกทุกแสงเลยงั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันต่อดีกว่านะคะว่าทุกคนเนี่ยจะมีการแต่งตัวที่มาสยามเนี่ยแบบไหนบ้าง สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อไอรีนค่ะ
อุงอิงค่ะ
อ้อค่ะ เห็นแบบชื่อน่ารักมากแล้วก็แอบเห็นว่าแต่งตัวแบบหวานกันมากๆเลยอยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้แต่งตัวเป็นแนวไหนกันคะ
หยิบอะไรได้ก็ใส่ชิวๆแล้วกันเหมือนกัน
โอเคอะแล้วก็แบบอยากจะถามนิดนึงว่าแบบขอพิกัดชุดได้ไหมแบบทั้งสามคนเลยว่าแบบไปซื้อชุดมาแบบที่ไหนบ้างราคาประมาณเท่าไหร่เอาเท่าที่แบบจำได้ได้เลยนะ
เสื้อจตุจักรค่ะ แล้วก็อันนี้ของชุดเดทแล้วก็ใน Shopee ค่ะ
เออชุดมาจาก Shopee เหมือนกันค่ะ แล้วก็กระเป๋าก็ค่ะเลยค่ะ
จตุจักรค่ะ แล้วก็ชุดเดทแล้วก็ Shopee ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อยากจะแบบขอ warp ไอ จี กันด้วยได้ไหมน่ารักมากๆเลยเผื่อแบบใครอยากจะไป follow ตามนี้
I R E N R Y N E ค่ะ
S A U N G G N I A แต่ค่ะ
ออลี X ลินลินค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ยาดาค่ะ
ชื่อซีรีส์ค่ะ
น่ารักมากๆเลยอะอยากจะถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นลุคอะไรคะแนวไหนเนี่ย เพราะแบบแอบเห็นมาแต่ไกลแล้วแบบอื้อหือน่ารักมาก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอดีว่าเห็นเลื่อนชุดเจอแล้วก็เห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยเอามาแต่งค่ะ
แต่งแนว วาย ทู เค Cyber ค่ะ
ๆ อยากจะแบบขอพิกัดชุดกันด้วยได้ไหมคะแบบทั้งสองคนเลยเพราะน่ารักมากเผื่อใครแบบอยากจะซื้อตาม
ชุดในแอปส้มเลยค่ะ แต่ว่าจำร้านชื่อร้านไม่ได้ค่ะ ประมาณเสื้อก็ร้อยกว่าบาทค่ะ กระโปรงก็ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ กว่าบาทค่ะ
แล้วกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ในแอปส้มเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้แอปส้มค่ะ หกสิบ กว่าบาท แล้วก็กระโปรงตลาดปัดค่ะ แล้วก็เข็มขัดแอปส้มเหมือนกันค่ะสร้อยก็แอปส้มค่ะ ส่วนอันนี้ขโมยพี่สาวมาเสื้อ
ขอบคุณมากนะคะ อยากจะแบบขอ warp ไอ จี กันด้วยได้ไหม
แอล แอล หนึ่ง ไอ พี ที ค่ะ
S S R N D N V D ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวครับ ชื่อซันครับ
ถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยมาสยามเนี่ยแต่งเป็นแบบแนวอะไรลุคอะไรคะเนี่ย
ผมว่าสบายครับ เอาสบายดีกว่า
โอเคเอา
คุมโทนครับ
อันนี้เป็นคุมโทนสีอะไรคะ
ขาวดำครับ
โอเค แต่ว่าเสื้อมีสีเขียวอยู่นะ อ่ะอยากจะแบบขอพิกัดเสื้อได้ไหมว่าไปซื้อกันที่ไหนบ้างแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทครับกางเกงสามร้อยกว่าครับกระเป๋าก็ได้ฟรีมาครับไปขโมยเพื่อนมา
โอเคได้ได้ได้อะไร
ของพี่หมดเลยครับ ไม่รู้เลยครับ
โอเคไม่เป็นไรอ่ะงั้นขอแบบพิกัด ไอ จี หน่อยได้ไหมคะแจก warp กันหน่อย
underscore is แล้วก็ J X S T N X ครับ S X U N T R W underscore
สวัสดีค่ะ อยากจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
โฟโต้ค่ะ แล้วก็
ปีใหม่
ชื่อน่ารักมากอ่ะอยากจะถามหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยแต่งมาสยามลุคไหนคะเป็นแนวอะไรกัน
ตอนแรกใส่มาเป็นลุคคุณหนูค่ะ แต่ว่าร้อนเลยเปลี่ยน
ตอนแรกถ้าแบบเต็มยศนี่จะเป็นประมาณไหนคะ
ก็เป็นแบบฟูฟูฟองๆ แต่ว่าร้อนก็เลยซื้อชุดมาเปลี่ยน
นี่ไม่มีอะไรมากแต่งเป็นเรียบๆลุคแบบธรรมดาแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าน่ารักมากๆเลยนะอ่ะอยากจะแบบขอพิกัดชุดได้ไหม
อันนี้ซื้อมาจาก Shopee บาทหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้คอเซ็ตขโมยเพื่อนมา แล้วก็เสื้อ Uniqlo ค่ะ
อันนี้ซื้อจากเอิ่มที่เซ็นทรัลซื้อมา สองร้อย ร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ กางเกง Shopee แปดสิบบาท รองเท้า Monicorn Shoes ประมาณ เจ็ดร้อย
อ่ะอยากจะขอแบบ warp ไอ จี กันได้ไหมแจก ไอ จี หน่อยเพราะน่ารักมากจริงๆออร่าออกเลย
คิมคาสินทรค่ะ K R A แล้วก็สินทรค่ะ
P underscore P M A I I
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามอีกว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อริวค่ะ กิมลังค่ะ
เบสค่ะ
ไอเห็นแบบน่ารักมากๆเลยตั้งแต่ตอนเดินมาละอยากจะถามนิดนึงว่าแบบเอยวันนี้แต่งเป็นลุคอะไรกันคะหวานมาก
ก็หวานๆเลย ลองลองคิดให้หน่อยได้ไหม
ๆลองคิดให้หน่อยอ่ะยากละอ่ะคิดอะไรดีอ่ะนึกไม่ออก
ลุคหวานๆค่ะอยากเป็นสาวแบ๊วแบบสาวคาเฟ่คาใจ
เราได้ไปคาเฟ่ยังคะ
ยังเลย หาข้าวกินก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เป็นลุคเป็นลุคประมาณไหน
อันนี้เป็นแมนแมนเลยค่ะ นึกว่าจะแบบเพื่อนจะแต่งแมนแมนเหมือนกัน วันนี้แมนคนเดียว
แต่สวยนะ สวยเลยอะอยากจะแบบขอพิกัดชุดกันด้วยได้ไหมว่าแบบซื้อที่ไหนราคาประมาณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไร
จิกพี่มาค่ะ
โอเคอ่ะแล้วกันอ่ะกระเป๋างี้อ่ะ
ก็จิกพี่มาหมดเลย
โอเคไม่ซื้ออะไรอีกเลย
ก็นี่เลย Matchbox ง่ายๆใกล้ๆ ใช่
แล้วอย่างกระเป๋ากางเกงกระโปรงอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ถ้ากระเป๋าก็ Celine นะคะ แล้วก็รองเท้า Dior โอเค โอเคค่ะ
อ่า น่าจะ Pomelo ค่ะ ทั้งแบบทั้งตัวเลย ใช่ แล้วก็รองเท้า Hermès จบ
จบ
อ่ะอยากจะขอแบบเปิดวาร์ป ไอ จี ด้วยได้ไหม
P T R R E W underscore ค่ะ P T P G I M M ค่ะ
B E S T T Y I T ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะจะถามนิดนึงว่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อปินครับ
ชื่อเคนนี่ครับ
อยากจะถามนิดนึงแอบเห็นว่าแบบมีวงดนตรีเล่นใช่ไหมอยากจะรู้ว่าแบบเอ้ยแฟชั่นการเล่นดนตรีของเราสองคนเนี่ยวันนี้เป็นลุคไหนบ้างคะแบบบอกพิกัดได้ไหมพวกอ c เซสซอรี่ต่าง
เสื้อ Essential รองเท้ากุชชี่ครับ เสื้อก็ประมาณ สามสี่พัน
ก็เสื้อเสื้อซูซี่แล้วก็รองเท้า Nike Dunk Low ครับ
ๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันสักนิดนึงว่าแบบตอนนี้อยู่วงอะไรมีเล่นอะไรหรือเปล่า
ก็ฝากวง Paramount Band นะครับ ก็ Paramount underscore band underscore ครับ ฝาก ไอ จี นะครับ P จุด underscore สามตัวจุด P I N P I N ครับ
ฝากแบรนด์ ไอ จี เมื่อกี้ด้วยครับ
ประมาณนี้ขอบคุณมากนะคะ
ก็เรียบร้อยแล้วเนอะสำหรับวันนี้นะคะ ที่แบบไปสอบถามเด็กสยามมาเนอะว่าแต่ละคนเนี่ยมีการแต่งตัวยังไงบ้างที่มาสยามนะคะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้แบบพิกัดชุดกันไปเยอะเลยเผื่อแบบบางคนเนี่ยจะเออซื้อแล้วไปแบบ mix and match ของตัวเองตามอะไรเงี้ยหรือแบบบางคนจะซื้อแบบใส่ตามอะไรเงี้ยเพราะบางคนคือน่ารักมากๆอุ้มก็คือแอบอยากจะแบบไปซื้อตามเลยนะคะ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นั่นเอง และก็ใครที่สนใจเจ้าตัวกันแดดหมวกเหลืองตัวนี้ของ MISTINE Aqua Base Pro นะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ Boots Watsons EVEANDBOY King Power แล้วก็ BEAUTRIUM นะคะสามารถไปหาซื้อกันดูได้ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งออนไลน์นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นั่นเอง ทาง TikTok Shop เนี่ยเขาก็จะมีส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ขนาดที่ให้เลือกเนี่ยจะมี สองไซส์ด้วยกันจะมี หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ สามารถเลือกใช้ตามได้เลยนะ เพราะว่าดีมากจริงๆแล้วน้องก็ซึมไวมากกันแดดดีมากค่ะ ตัวเล็กสามร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ สี่ร้อยกว่าบาทนะคะ สามารถหาซื้อดูได้นะ ยังไงก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะให้ไปถ่ายที่ไหนถ่ายกับใครเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มแบบจะหยิบคอนเทนต์นั้นเนี่ยมาถ่ายในหรือว่าอยากดูคอนเทนต์อื่นก็พิมพ์ไว้ได้เหมือนกันค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเจอกันทีนึงบ๊ายบาย